คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงชอบดูหนังที่มีคนถูกไล่ฆ่าทีละคน ทำไมเราถึงลุ้นเอาใจช่วยตัวละครให้รอด ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนตายแน่ๆ Slasher Horror ไม่ใช่แค่หนังฆ่าไล่ฟันครับ แต่มันคือแนวหนังที่สะท้อนความกลัวดั้งเดิมของมนุษย์ ทั้งความหวาดระแวง ความไม่ปลอดภัย และการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดครับ ลองนึกภาพดูนะครับ คุณอยู่บ้านคนเดียวตอนกลางคืน ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องครัว คุณเดินไปดู แล้วเจอประตูเปิดแง้มอยู่ จังหวะนั้นคุณเริ่มคิดแล้วว่า เราควรวิ่งหนีดีไหม หรือเราควรไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่ Slasher Horror ทำให้กับเราครับ มันดึงเราเข้าสู่สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกลัว และทำให้เรารู้สึกว่าเราเองก็เป็นเหยื่อได้เหมือนกัน แต่ Slasher Horror ไม่ใช่แนวหนังที่เพิ่งเกิดขึ้นครับ มันมีรากเหง้ามาจากตำนานเมือง นิยายสยองขวัญ ไปจนถึงหนังเก่าที่ปูทางเอาไว้ครับ ก่อนจะมีเจสัน เฟรดดี้ หรือ Ghostface ก่อนที่ Final Girl จะกลายเป็นสูตรสำเร็จของหนังสยองขวัญ มีภาพยนตร์บางเรื่องครับที่ปูทางให้ Slasher Horror กลายเป็นแนวหนังที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ครับ แต่คำถามคือ Slasher Horror เกิดขึ้นได้ยังไง อะไรทำให้หนังแนวนี้กลายเป็นกระแส ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Slasher Horror นะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กับหนังที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกภาพยนตร์ครับ Psycho ของ อัลเฟรด ฮิชคอกครับ Psycho ไม่ใช่หนัง Slasher เต็มรูปแบบครับ แต่ถือเป็นรากฐานสำคัญ มันมีทั้งฆาตกรโรคจิต การใช้ พี โอ วี หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งของฆาตกร และเหยื่อที่ค่อยๆถูกกำจัดไปทีละคน ในขณะฝั่งฮอลลีวูดมีไซโค ฝั่งยุโรปก็มีครับ หนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้ Slasher Horror นั่นก็คือ Giallo Film ของอิตาลีครับ Giallo เนี่ยคือหนังฆาตกรรมที่เต็มไปด้วยภาพสีสันสด มีด คำใบ้ และฆาตกรที่มักสวมถุงมือสีดำ มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมจากหนังสืบสวนไปสู่หนัง Slasher ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของ Slasher Horror มันอยู่ตรงไหนล่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นปีสำคัญครับ เพราะมีหนังสองเรื่องที่กำหนดโทนของ Slasher สมัยใหม่ อย่าง The Texas Chainsaw Massacre และ Black Christmas ครับ The Texas Chainsaw Massacre เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของฆาตกรคลั่งนะครับ แต่สิงหาสับเนี่ยมันสะท้อนถึงความโหดร้ายของสังคมอเมริกัน หลังสงครามเวียดนาม การที่เหยื่อถูกดึงเข้าไปในสถานการณ์ที่ไร้ความหวัง และเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ส่วน Black Christmas เป็นหนึ่งในหนัง slasher แรกๆเลยครับที่ใช้โครงสร้างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันฆาตกรที่ซ่อนอยู่ในบ้านโทรศัพท์ลึกลับ และก็การฆ่าทีละคนนะครับ Black Christmas เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ Final Girl ตัวละครหญิงที่แข็งแกร่งและเอาตัวรอดจากฆาตกรได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ากลายเป็นส่วนสำคัญของหนัง slasher ในเวลาต่อมา แต่หลายคนก็เชื่อว่า Halloween ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของ Final Girl สุดท้ายทั้งสองฝั่งก็ยังคงถกเถียงกันอยู่ครับว่าเรื่องไหนคือจุดเริ่มต้นของ Final Girl กันแน่ ทั้งหมดนี้ปูทางไปสู่ยุค แปดสิบ ครับ ที่ถือเป็นยุคทองของ Slasher Horror เลยฮะ ที่เราจะได้เห็นฆาตกร iconic นะครับอย่างไมเคิล เมเยอร์ส เจสัน วอร์ฮีส และเฟรดดี้ ครูเกอร์ กลายเป็นตำนานครับ แล้วอะไรทำให้ยุค แปดสิบ กลายเป็นยุคที่ Slasher Horror โด่งดังสุดขีด และทำไมสุดท้ายมาถึงตกต่ำลง ถ้าพูดถึงหนัง Slasher อะไรล่ะครับคือภาพแรกที่คุณนึกถึง ฆาตกรสวมหน้ากาก Final Girl ที่พยายามเอาชีวิตรอด หรือฉากฆ่าสุดโหด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะโชคช่วยนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการของหนัง slasher ที่ก้าวเข้าสู่ยุคทองของมันครับ ยุค แปดสิบ ครับ ก่อนที่ slasher จะครองฮอลลีวูด เราต้องย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กับหนังที่เปลี่ยนโฉมของวงการสยองขวัญตลอดกาลครับ Halloween ครับของจอห์น คาร์เพนเตอร์ Halloween เนี่ยวางรากฐานของ Slasher Horror ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ครับ ฆาตกรที่เงียบขรึมครับ การใช้ พี โอ วี ของฆาตกรฉากไล่ล่าที่ค่อยๆกดดันคนดู และแนวคิดของ Final Girl Michael Myers ไม่ใช่แค่ฆาตกรครับ แต่เป็นตัวตนแห่งความกลัว เขาเดินช้าแต่ไม่มีวันหยุดไล่ล่า เขาไม่มีเหตุผล ไม่มีแรงจูงใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Halloween แตกต่างและเป็นแรงบันดาลใจให้ slasher เรื่องอื่นๆครับ หลังจาก Halloween ประสบความสำเร็จนะครับ สตูดิโอฮอลลีวูดนะฮะก็เริ่มมองว่า Slasher Horror เป็นขุมทรัพย์แห่งรายได้นะครับ นั่นทำให้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เราได้เห็นหนังที่พัฒนา slasher ให้กลายเป็นแฟรนไชส์ครับ Friday the thirteenth แม้ว่าเจสัน วอร์ฮีสจะยังไม่ใช่ฆาตกรหลักในภาคแรก แต่ Friday the thirteenth อุ๊ย เผลอ spoil ซะแล้ว อ่าใช่ครับ เขาไม่ได้ฆาตกรหลักในภาคแรก แต่ Friday the thirteenth คือหนังที่ทำให้ Slasher Horror กลายเป็นแฟรนไชส์ที่สร้างรายได้มหาศาล ด้วยฉากฆ่าสุดโหดและความลุ้นระทึกที่กลายเป็นจุดขายครับ ถ้า Halloween สร้างสูตรสำเร็จนะครับ ถ้า Friday the thirteenth ทำให้ Slasher กลายเป็นแฟรนไชส์นะครับ A Nightmare on Elm Street คือหนังที่ทำให้แนวนี้เหนือจริงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ Freddy Krueger ไม่ใช่ฆาตกรธรรมดาครับ แต่เป็นปีศาจแห่งฝันร้าย เขาไม่ได้เดินช้าๆไล่ล่าเหยื่อแบบไมเคิล เมเยอร์สหรือเจสันครับ แต่เขาสามารถฆ่าคุณในความฝัน ทำให้ความหวาดกลัวของ Slasher Horror เข้าถึงจิตใต้สำนึกของคนดูครับ Freddy Krueger นะครับเปลี่ยน Slasher Film นะครับให้กลายเป็นมากกว่าหนังฆาตกรรม มันคือการเล่นกับความเป็นจริงและก็ฝันร้ายของคนดูครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ เป็นยุคที่ Slasher Horror รุ่งเรืองสุดขีดเลยฮะ หนังแนวนี้ถูกสร้างขึ้นมากมาย ทั้งภาคต่อของ Halloween Friday the thirteenth และ Nightmare on Elm Street รวมไปถึงหนังใหม่ๆนะครับ อย่าง Child's Play นะครับ ที่เปลี่ยน Slasher ให้เป็นเรื่องของตุ๊กตาผีสิงนะครับ แต่เมื่อมีมากเกินไป Slasher Horror ก็เริ่มอิ่มตัว หนังหลายเรื่องเริ่มใช้สูตรสำเร็จเดิมซ้ำๆครับ และคนดูเริ่มเบื่อ ความนิยมของแนวนี้ค่อยๆ ลดลงในช่วงปลายยุค แปดสิบ ครับ Slasher Horror เคยเป็นแนวที่ทรงพลังที่สุดในโลกภาพยนตร์ แต่มันก็ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ยุค เก้าสิบ และ สองพัน จะเป็นยุคที่ Slasher ถูกชุบชีวิตขึ้นอีกครั้งครับ แต่มันไม่ได้กลับมาในรูปแบบเดิม แล้วอะไรคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแนวนี้ ในช่วงปลายยุค แปดสิบ และต้นยุค เก้าสิบ Slasher Horror นะครับ ดูเหมือนจะหมดมนต์ขลังไปแล้วครับ หนังแนวนี้เริ่มกลายเป็นสูตรสำเร็จที่น่าเบื่อซ้ำซาก จนกระทั่งมีหนังเรื่องหนึ่งที่ฆ่า Slasher แบบเก่าครับ และคืนชีพให้กับมันในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดฮะ หนังเรื่องนั้นคือ Scream ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ของ Wes Craven นะครับ หนังที่ทำให้ Slasher Horror กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาพร้อมกับความตระหนักรู้ในตัวเองครับ Scream ไม่ใช่แค่หนัง Slasher ธรรมดา แต่มันคือหนังที่รู้ว่าตัวเองเป็นหนังสยองขวัญ และเล่นกับกฎของหนังแนวนี้อย่างชาญฉลาดครับ ก่อนหน้านี้ Slasher Horror มีสูตรสำเร็จที่แน่นอนครับ มีกลุ่มวัยรุ่นฆาตกรสวมหน้ากากฉากไล่ล่าและ Final Girl ที่ต้องเอาตัวรอด แต่ Scream เนี่ยกลับทำลายกฎเหล่านั้นนะฮะด้วยการที่ให้ตัวละครในเรื่องรู้จักกฎของหนังสยองขวัญและใช้มันในเกมเอาชีวิตรอดครับ มันคือการเสียดสี Slasher Horror แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจดหมายรักถึงหนังแนวนี้เหมือนกัน และผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จมหาศาลเลยครับ หลังจาก Scream ออกฉายมันทำรายได้ถล่มทลาย และปลุกกระแส Slasher Horror ให้กลับมาอีกครั้ง ส่งผลให้เกิดหนังแนวเดียวกันตามมาอีกมากมายนะครับ เช่น I Know What You Did Last Summer ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Urban Legend ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หรือ Valentine ปี สองพันหนึ่ง นะฮะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ Slasher Horror เนี่ยไม่ใช่แค่การไล่ล่าฆ่าฟันแบบเดิมละ มันมีความซับซ้อนมากขึ้น ฆาตกรมีมิติขึ้น และคนดูก็เริ่มเข้าใจกลไกของหนังแนวนี้มากขึ้นด้วย หลังจากความสำเร็จของ Scream เนี่ย สตูดิโอฮอลลีวูดเริ่มมองย้อนกลับไปที่ Slasher Horror ยุคแรกนะครับ และตัดสินใจว่าถึงเวลานำพวกมันกลับมาใหม่อีกครั้งแล้ว ช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบ กลายเป็นยุคทองของการรีเมคและการ reboot Slasher Horror นะครับ เช่น Halloween ปี สองพันเจ็ด ของ Rob Zombie ที่ไปเจาะลึกเรื่องราวของ Michael Myers มากขึ้นนะครับ Friday the thirteenth ปี สองพันเก้า ที่ให้เจสัน วอร์ฮีส์ดุดันขึ้น หรือแม้แต่ A Nightmare on Elm Street ปี สองพันสิบ ที่พยายามเปลี่ยน Freddy Krueger ให้ดูสมจริงมากขึ้นครับ แต่ถึงแม้จะมีการรีเมคมากมาย Slasher Horror ก็ยังคงต้องดิ้นรนเพื่อหาตัวตนใหม่ครับ เพราะคนดูเริ่มคาดเดาทุกอย่างได้แล้วครับ Slasher Horror พยายามคืนชีพตัวเองหลายต่อหลายครั้ง และประสบความสำเร็จในยุค เก้าสิบ กับ Scream และยุค สองพัน กับรีเมคของตำนานยุคเก่า แต่คำถามคือว่า Slasher Horror ยังมีที่ยืนอยู่ในยุคปัจจุบันหรือเปล่า มันยังสามารถทำให้คนดูกลัวได้อยู่ไหม หรือมันกำลังจะตายไปแล้วจริงๆ Slasher Horror เนี่ยอยู่รอดมาได้ถึงยุคปัจจุบันหรือเปล่า หรือมันถูกทิ้งไว้ข้างหลังให้กลายเป็นเพียงความทรงจำของยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ หลายคนคิดว่า Slasher ตายไปแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตายครับ แต่มันเปลี่ยนไป ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม เราได้เห็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เรียกว่า Legacy Sequel นะครับ หรือภาคต่อที่เชื่อมโยงกับต้นฉบับโดยตรงนะครับ เช่น Halloween ปี สองพันสิบแปด ที่ตัดภาคเก่าทิ้งหมดเลย และกลับมาเล่าเรื่องของ Laurie Strode แล้วก็ Michael Myers มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังมี Scream ปี สองพันยี่สิบสอง ที่นำเอา Ghostface กลับมาพร้อมกับตัวละครเก่าผสมกับตัวละครใหม่ ทำให้ Slasher Horror มีความร่วมสมัยมากขึ้นครับ Legacy Sequel เนี่ยไม่ใช่แค่การนำตัวละครเก่ากลับมา แต่มันคือการตีความ Slasher Horror ใหม่ ให้เข้ากับยุคสมัยครับ ทำให้หนังแนวนี้ยังคงอยู่ได้ในโลกที่ผู้ชมเปลี่ยนไปแล้ว และนอกจาก Legacy Sequel แล้ว Slasher Horror ยังได้รับการชุบชีวิตผ่านหนังอินดี้สุดโต่งนะครับ ที่ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสตูดิโอใหญ่ครับ เช่น Terrifier ปี สองพันสิบหก และก็ภาค สอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง Slasher ยุคนี้ไม่ใช่แค่การไล่ฆ่าธรรมดาแล้วครับ แต่มันถูกยกระดับนะครับให้โหดขึ้น ดิบขึ้น และหลุดจากกฎเกณฑ์แบบเดิมๆ มันคือหนังสยองขวัญที่ไปไกลกว่าขอบเขตของฮอลลีวูดไปแล้วครับ เช่นเดียวกับ S นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ Pearl ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ ที่กำกับโดย Ti West หนังที่ใช้โครงสร้างของ Slasher Horror ผสมกับสุนทรียศาสตร์ของหนังยุคเก่า ทำให้มันดูสดใหม่ และเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครครับ Slasher Horror เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในโรงหนังอีกต่อไปครับ มันเริ่มเข้าสู่วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้ฆาตกรสวมหน้ากากไม่ได้ไล่ล่าคนในป่าเพียงอย่างเดียว แต่มันอาจจะอยู่ใน TikTok Twitter หรือแม้แต่ Reddit อืม พันทิปก็ด้วย และนั่นคือสิ่งที่ Bodies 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 สองพันยี่สิบสอง สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ หนังเรื่องนี้ใช้สื่อโซเชียลและวัฒนธรรม Gen Z เป็นกลไกหลักของเรื่อง ทำให้ Slasher Horror กลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนดูมากกว่าที่เคยครับ ถึงแม้ Slasher Horror เนี่ยจะเปลี่ยนไปมาก แต่คำถามก็คือว่ามันยังสามารถทำให้คนกลัวได้จริงๆหรือไม่ ยุคนี้ผู้ชมรู้ทันกลไกของหนังแนวนี้ไปหมดแล้วครับ พวกเขารู้ว่า Final Girl คือใคร ใครจะตายก่อนและฆาตกรต้องมาในฉากสุดท้าย ดังนั้น Slasher Horror ในปัจจุบันจึงต้องพยายามหาวิธีใหม่นะครับ ที่จะทำให้คนดูยังคงรู้สึกระทึกขวัญ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ความซับซ้อนทางจิตวิทยา การเพิ่มปริศนา หรือแม้แต่การพลิกบทบาทของฆาตกรและเหยื่อครับ Slasher Horror ในวันนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกับยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ อีกต่อไป แต่มันก็ยังไม่ตายครับ มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย บางครั้งก็กลับไปหาต้นกำเนิดของตัวเอง และบางครั้งมันก็ฉีกกรอบออกไปเลย คำถามคือว่า Slasher Horror ยังมีที่ยืนในอนาคตไหม หรือมันจะกลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกพูดถึงในอดีต แล้วคุณล่ะคิดว่า Slasher Horror จะไปในทางไหนต่อ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ Slasher Horror เนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวหนังที่ทำให้เรากลัวเหมือนเมื่อก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำได้เสมอคือทำให้เราหันกลับมามองข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นไมเคิล เมเยอร์ส เจสัน วอร์ฮีส์ โกสต์เฟส หรือแม้แต่ฆาตกรจากหนังยุคใหม่ พวกเขาทำให้เรารู้ว่าความกลัวไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอเวลาที่จะกลับมา และบางที มันอาจจะกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณในตอนนี้ก็ได้ แล้วคุณล่ะ ยังกลัว Slasher Horror อยู่ไหมครับ หรือคุณคิดว่ามันหมดมนต์ขลังไปแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณครับ